นะคะ
ทำไมเอ่ย
นะชิ้นนั้น
เดี๋ยวเราจะให้เหล่าศิลปินนะคะได้หยิบให้เลยใครที่บอกว่าอยากซื้อตอนนี้นะคะก็เชิญได้เลยเข้ามาได้ ราคาสุดพิเศษค่ะเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะเข้ามาแล้วสำหรับในส่วนของโซนต่อไปนะคะก็จะมีนะคะในส่วนของปลาเก๋าหยกนะคะ ในส่วนของปลาเก๋าหยกนะคะก็จะมี นี่ไปในส่วนของคอลลาเจนช่วยให้ผิวพรรณนะคะ เปล่งปลั่ง
อ่าฮะ
โอเมก้า
เดินตามไปซื้อให้ครบทุกบูธนะ เดินตามมาซื้อให้ครบทุกบูธ
ล็อกกันไปหมดเนาะ พี่สมาร์ทค่ะรบกวนนิดนึง
เมื่อกี้มีใครหลุดหรือเปล่า
โอ้โห รู้สึกว่านะคะตอนนี้ต้องเพิ่มอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์ใหม่แล้วนะคะเลี้ยงตุ๊กแกค่ะ ลากซะแบบว่า
โอ้ผัดได้ผัดมาผัดได้ผัดมา นะคะสำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะหลังจากนั้นไปก็จะเป็นปลาเผานะคะ
ค่ะ
แล้วก็นะคะในส่วนของไส้กรอกนะคะฮอทดอกก็จะมีทั้ง แฟรงก์เฟิร์ตหมูนะคะมินิค็อกเทลไส้กรอกชีสนะคะราคาพิเศษ
หรือว่าจะเป็นฝั่งทางด้านนี้ค่ะนี่เลยมาทางด้านนี้กันแล้วนะคะเรามีสินค้าปกติเยอะแยะมากมายเลยนะคะมาจำหน่ายกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของปลาแมคเคอเรลราดซอสพริกนะคะหรือว่าซอสมะเขือเทศจาก TCP แล้วก็ยังมีทูน่าในน้ำเกลือเนสชอบเหรอคะ
กินกับข้าวเหนียว
โอ้
อันนี้แสดงว่าชอบจริง
คนหมอคนเมืองไทยมาเจอคนขอนแก่นนะแต่บอกอีสานเป็นชาติชัดเนาะ ไม่ใช่คนขอนแก่นค่ะแต่เป็นสาวเหมือนกันขอนแก่นนะคะ นิดนึงแล้วเราคุยกันแค่คนเดียวใช่ไหมเอ่ยเราไม่ต้องคุยกันกับคนอื่นแล้วเนาะอ่ะเอาวันนี้เรามีสินค้าปกติเยอะแยะมากมายจำหน่ายในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่จะต่อไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของบูธไอศครีมไอเบียด้วยนะคะแล้วก็ นะคะ
นี้
แล้วก็ไอเก้ด้วยในราคา
มาแล้วค่ะมาอีกหนึ่งบูธนะคะคุณแซมกับพีเตอร์วันนี้นะคะก็มีทั้งเครื่องดื่มรวมถึงเบอร์เกอร์แล้วก็ไส้กรอกนะคะมาจำหน่ายในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันจากเพชรสกิลค่ะ เอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังท้องว่างนะคะหรือว่าอยากจะซื้ออาหารที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปรับประทานที่บ้านและครอบครัวของคุณค่ะเรามีนะคะ เนสแบรนด์ไก่ตัวโตๆค่ะแล้วก็เขียนคำว่า5 ดาวนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าอร่อยมาก เยอะแยะมากมายหลากหลายประเภทค่ะ วันนี้นะคะมาจำหน่ายกันในราคาสุดพิเศษ อย่างเช่นไก่ย่างห้าดาวของเราตัวโตๆนะคะ ราคา 99 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีในส่วนของอกไก่น้ำมันอ้อยปกติ 55 บาทนะคะเหลือ 50 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีไก่จ้อนะคะไม้ละ 20 บาท นะคะในส่วนของเกี๊ยวซ่า 22 บาทนะคะไส้กรอกไก่จัมโบ้ 15 บาทเท่านั้น แล้วก็รวมไปถึงนะคะ เมนูอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะบะหมี่น้ำหรือนะคะจะเป็น ready meal นะคะจัดจำหน่ายกันด้วยซื้อปุ๊บทานได้ปั๊บใครที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองท้อง ต้องรีบลองท้องกันหน่อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะแล้วก็ตอนนี้
หิวเลยหิวเลยนะคะ ตอนนี้หิวแล้ว
ใค รที่แบบว่าอยากจะถ่ายตอนนี้ถ่ายได้เลยนะคะ เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทั้ง 4 คนจะขึ้นไปมอบความบันเทิงให้กับทุกท่านบนเวทีกลางนั่นเอง
ถูกต้องแล้วดังนั้นนะคะหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้รีบเลยค่ะวิ่งไปเลยนะคะให้สุดพลัง
เดินไปก็ได้ฝนยังไม่ตก
เดี๋ยวจองที่ด้านหน้าไม่ทันไงตัว
อ๋อฮะจับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้กันก่อนได้
ถูกต้องตัวด้านหน้า 5,000 ด้านหลัง 500
ไม่ใช่
ฟรี
ฟรีนะ
นะคะตรงนี้เรานะคะก็ฟรีไปเลยแต่ใครที่บอกว่าอยากจะชมด้านหน้าต้องรีบไปเลยเร่ง speed กันไป
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ยังมีอีกหนึ่งสินค้านะคะจาก CP Fresh Mart นั่นเองนะคะ อยากจะให้ทั้ง 4 คนเนี่ยไปดูกันว่าสินค้าแต่ละประเภทของเรานี้มีอะไรเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงกับราคาสุดพิเศษที่มาจำหน่ายในงานนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะเชิญเพราะว่าเชื่อว่าบางทีแล้วทำงานดึกๆใช่ไหมนะคะหรือว่าทำงานบ่อยๆก็อาจจะซื้ออาหารแช่แข็งไปไว้ที่บ้านคุณแม่
เดี๋ยวไปกันเลย
ปกติซื้ออะไรไปไว้บ้างคะ
ซื้อทุกอย่างที่เคยทานในบ้าน AF ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น กะเพราก็มี
อ๋อใช่ใช่
สปาเกตตี้ก็มีหลากหลาย
ค่ะ
นะคะวันนี้สปาเกตตี้ก็บอกว่าซื้อ2แถม1ด้วย เจอเลยค่ะก็จะมีให้เลือกได้หลายหน้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าอย่างนี้ซื้อ2แถม1นะคะ นะคะบอกอร่อยมาก
แต่เดี๋ยวมาถึงที่นี่แล้วคุณแพรวเดี๋ยวเราจะให้ทั้ง 4 คนแจกของที่ระลึกนะคะ ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราคำถามถามกันง่ายมากๆค่ะหนุ่มหล่อที่ยืนข้างดิฉันเสื้อเหลืองนี้ชื่อว่าอะไรใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ อะไรนะคะ ไบรท์ ไบรท์ AF9 เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
แจกไปเลยนะคะสำหรับกระเป๋า
วันนี้ รับจากมือโดยตรง ต่อไปเลยค่ะ
และ อีกค่ะอีกคุณแพรวคำถามต่อไป
นะคะสำหรับคำถามต่อไปเลยนะคะอยากทราบว่าในส่วนของนะคะอุ้ยขออภัยค่ะ คุณปอนะคะ จาก AF เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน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 
ต้องยกมือก่อนต้องยกมือก่อน
เอามือลงก่อนค่ะมือลงก่อนใครตอบให้ใส่เอวแรงๆ AF เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ AF 7ค่ะ
เดี๋ยวนะคะว่าสักครู่นี้ที่คุณแพรวก็ถามไม่ใช่ปอ AF ค่ะ เป็นปอทฤษฎี
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่อ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้คุณปอมอบของที่ระลึกให้เลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ยังเหลือ
อ้าว
mini iPad Paper อีก2นะ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละคนของเราถือไว้ก่อน mini iPad Paper ค่ะอ่ะ
ถูกต้องดีนี้เป็นการฉีกออกนั่นเอง
ใช่แล้วเก๋มากๆค่ะ เป็นสินค้า Limited Edition สำหรับ CP เท่านั้นนะคะที่มี และก็ถามไปเลยค่ะว่าสำหรับ ศิลปินนะคะที่ใส่หมวก สี แดง
ถูกต้องแล้วมีคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังถามไม่เสร็จเลย นะใครจะตอบต้องรีบยกมือขึ้นนะคะ โอ้โห คิดคำถามให้ไม่รู้จะถามอะไรแล้วชื่อจริงชื่อว่าอะไร
เอา
คนนี้ยกก่อนเหรอ
ก่อนนะคะ
อ่ะเชิญค่ะ นามสกุล ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุเท่าไหร่คะ อ๋อไม่บอกได้ไหมบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรออ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมอบไปเลยนะคะยินดีด้วยค่ะ โอ้โห วันนี้แฟนคลับมากันตรึมเลยนะคะ รับรองว่าไม่พลาดความสนุกเด็ดขาดนะคะสำหรับท่านใดที่มาให้กำลังใจทั้ง 4 คนในวันนี้ค่ะ
คุณกุ้งค่ะอีกหนึ่งคำถามเลยค่ะ
อีกหนึ่งคำถามที่คุณแพมคิดแบบว่าการจะไม่คิดเลยใช่ไหมคะ
วันนี้โยนให้แบบเห็นๆเลยค่ะ
อ่ะถามไปเลยค่ะว่าสินค้าที่วันนี้จำหน่ายใน CP Fresh Mart มีสินค้าอะไรบ้างขอ 5 สินค้า ไม่ยากเลย
ค่ะ
ยัง อ่ะมีใครทราบไหมเอ่ยว่าสินค้าที่ขายใน CP Fresh Mart ด้านหลังค่ะ
นู้นด้านหลังนู้นเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มา คุณพี่ใส่แว่นหรือเปล่าคะ
ตอบได้ไหมคะ อะไรคะโบกมือไม่ตอบโบกมือบ๊ายบายโอเคโอเคโอเคเป็นที่เข้าใจ
โอเค อ่ะ
สินค้าที่จำหน่ายกันนะคะใน CP Fresh Mart มีอะไรบ้างนะคะคุณพี่ขา
ข้าวไข่ไก่ ไส้กรอก เป็ด และคำตอบสุดท้าย เกี๊ยว
เชิญเลยค่ะคุณพี่ขาเชิญค่ะ
นะคะ น่ารักมากๆเลย จริงๆแล้วมีน้องแพรนะคะมอบให้
เดี๋ยวพี่ คุณพี่อยากทราบแต่คุณพี่ก็ตื่นเต้นไงแหม
ใช่แล้ว
ได้แบบว่าเจอกันแบบใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะสำหรับท่านใดที่พลาดของรางวัลในรอบนี้ สามารถไปร่วมสนุกกันได้บนเวทีกลางนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะคะก็นอกจากของรางวัลแล้วเอาความบันเทิงเตรียมมาให้แบบครบครันเลยนะ
เดี๋ยวก่อนที่จะปล่อยทั้ง 4 คนนี้ไปที่เวทีเดี๋ยวมีคนหนึ่งขอตัวแทนคนหนึ่งค่ะ ให้เชิญชวนนะคะทุกท่านเนี่ยไปร่วม ความบันเทิงกับเราบนเวทีด้วยใครเอ่ย
ตัวแทน พี่ใหญ่สุด
คนที่อายุเยอะที่สุดเอาไม่ใช่เอาเหรอ
ไม่ใช่ ก็พี่ใหญ่สุด
คนที่สวย ที่สุดวันนี้อ่ะเชิญค่ะน้องแอน
ก็ยัง ก็สวัสดีนะคะใครที่ได้ยินเสียงนี้นะคะ พวกเราเหล่าบรรดา AF นะคะ หรือว่า Academy Fantasia นั่นเอง วันนี้เรามามอบความสุขให้ทุกๆคนด้วยนะคะ เวลา1 ทุ่มที่เวทีด้านนู้นเลยนะคะ เรามีเพลงหลากหลายมาให้คุณได้สนุกกันนะคะยังไงก็ตามมาติดตามพวกเราได้ไม่ว่าจะเป็นน้องไบรท์น้องเนทแอร์แล้วก็ปอด้วยนะคะ ตามไปเยอะๆนะคะเขาบอกว่าถ้าใครไปนี่จะร่ำจะรวยสวยตลอดด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะเอาเป็นว่าขอบคุณทั้งสี่ท่านและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปแล้วอย่างที่บอกกันนะคะว่าเดี๋ยวไปเจอกันได้นะคะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ 19 นาฬิกาไปพบกับทั้ง 4 คนนี้ได้ที่เวทีกลางนั่นเองเอาละค่ะตอนนี้ใครอยากจะถ่ายรูปก็รีบถ่ายเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวประมาณ 5 นาทีนะคะเดี๋ยวทั้ง 4 คนจะต้องไปเตรียมตัวแล้ว
ก็ให้ได้ไปพักก่อนนะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับในส่วนของสินค้า
ไม่ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะคุณ
อะไร
บอกว่าเมื่อไหร่เราสองคนเนี่ยจะออกจากเฟรม
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะจริงๆแล้วเราน่าจะไปยืนฝั่งทางด้านโน้นนะสินค้าธงฟ้า เอาละค่ะ
แล้วนอกจากความบันเทิงนะคะก็ฝากด้วยสำหรับสินค้านะคะจาก CPF นะคะที่มาลดราคากันในงานนี้ซึ่งเราจะกิจกรรมกันนะคะไปจนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาเลยนะคะก็สามารถมาเจอกันได้นะคะราคาพิเศษค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้ง4คนนะคะไปนั่งพักกันก่อน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเตรียมตัวพบกันได้นะคะบริเวณเวทีกลางค่ะ
ไปดูด้วยนะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะติดตามติ๊กต็อกเลยนะคะ แบบนี้